สวัสดีค่ะมาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะมาแกะพัสดุค่ะ นี่ จากร้าน บี ทู ไอ Toy ค่ะ ก็คือพัสดุนี้นะคะเฟิร์นได้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วค่ะ แต่ว่าเฟิร์นติดสอบนะคะ ก็เลยมาแกะแกะกันวันนี้ค่ะ ก็แกะเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลย กล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ ไซส์สี่เลย เจอ โอ้ได้แล้วเอ้ยเจอ เอ้ย มันไม่ได้อยู่แค่นิดเดียว ว้าวโอ้โห นี่ ใหญ่มาก โอ้โหเดี๋ยววางก่อนนี่ มีอย่างอื่นด้วยค่ะ หิมะเทียมโอ้โห มีโน้ตมาด้วยค่ะเดี๋ยวเพิ่งอ่านก่อนเอากล่องลงก่อน สวัสดีค่ะ ดูการรีวิวของน้องเฟิร์นแต่ละคลิปแล้วชอบมากค่ะ น้องเฟิร์นน่ารักและอารมณ์ดี ดูแล้วมีความสุข ร้าน บี ทู ไอ Toy ขอส่งของเล่นหิมะเทียมกับเซตทำสไลม์มาให้น้องเฟิร์นเล่น และรีวิวให้แฟนคลับดูด้วย หวังว่าน้องเฟิร์นจะชอบนะคะ รอติดตามชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้าน บี ทู ไอ Toy ขอบคุณค่ะ ที่ส่งของเล่นที่อยากเล่นมากค่ะ มาให้เฟิร์นนะคะ ก็จะมีเป็น หิมะเทียม เป็นผงทำหิมะเทียมนะคะ โหยกล่องเป็นรูปเปอร์เซ็นต์ด้วยกระปุกอ่ะน่ารักจังเลย ต่อไปอันนี้เฟิร์นก็ชอบเหมือนกันค่ะ เซตทำสไลม์แบบโหเยอะมากค่ะเฟิร์นไม่เคยเล่นหิมะเทียมกับเซตทำสไลม์มาก่อนเลยนะคะ โอ้โหดูแล้วน่าสนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาเล่นหิมะเทียมกันค่ะ กระปุกเป็นรูปเอลซ่า Frozen ด้วยนะคะ น่ารักมาก ก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ คือถ้วยผสมค่ะ น้ำเปล่า อันนี้อยู่ <laughs> น้ำอยู่ข้างในนะคะ นี่เราก็จะมาเล่นกันเลยค่ะ แกะเปิดหิมะเทียมเลย เป็นยังไงนะ โอ้โห มาเป็นถุงๆเลย เอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยไม่ออก เออเจ้าเออเจ้าเออเทอย่างนี้เลยแล้วกัน เป็นถุงซิปล็อกนะคะ มีสกอตเทป ก็เปิดซิปล็อกออกมา วันนี้นะคะผมจะทำหมดกระปุกเลยค่ะ จะได้แบบเยอะๆนะคะ เทเลย โอ้ เยอะมาก โอ้ย มีช้อนมาให้ด้วย กระปุกนี้ก็น่ารักนะคะ เก็บไว้ใส่ของ ใส่ถุงเข้าไปกัน ช้อนจิ๋วน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> ทีนี้นะคะมันก็จะใส่น้ำหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยไอตัวนี้ก่อนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นถ้วยตัวนี้เลยก็ได้นะเฟิร์นใส่เป็นถ้วยตัวนี้เลยแล้วกัน อ่ะถุงออก <laughs> นี่ก็จะเทน้ำเข้าไปนะคะ หนึ่งถ้วยก่อน ค่อยๆเทนะคะ แค่นี้ก่อนแล้วกันอุ้ยมันฟู อุ้ยมันฟูอ่ะ เทหมดเลย โอ้โหย หมดกระปุกแล้วนะคะเนี่ย จับนะคะ โอ้ เป็นหิมะแล้ว สุดยอดมาก ลักษณะมันก็จะแบบ ฟูๆนิ่มๆนะคะเนี่ย เอาอีกเอาอีกลองดูซิว่ามันจะฟูได้แค่ไหน คราวนี้หมดแก้วนี้แล้วนะ ลองทีสิมันจะฟูได้อีกไหม ยังได้อีกค่ะ ว้าว ได้เยอะมากๆเลย โห เล่นสนุกกันเลยค่ะเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไรมันจะฟูได้อีกไหม <laughs> อยากใส่อีกอะลองดูไหมคะแต่มันหมดแก้วแล้วค่ะต้องไปเติมน้ำมาก่อนแล้วค่ะ นิ่มมาก มันจะฟูฟูนิ่มๆเด้งๆจะอ่านวิธีเล่นให้ดูนะคะ A เทผงหิมะใส่ภาชนะ B ค่อยๆเทน้ำใส่ลงไปปริมาณ สามถึงสี่ เท่าของหิมะ เพื่อความมีสีสันสามารถใส่สีได้และเทน้ำเย็นตามต้องการเมื่อเล่นเสร็จเก็บใส่ถุงให้มิดชิดทิ้งไว้ได้นานหิมะอาจหดตัวได้สามารถเติมน้ำและเล่นใหม่ได้อีกครั้งค่ะห้ามรับประทานนะคะ นี่มันก็อยากลองค่ะเอาน้ำเย็นมาแล้ว มันอยากรู้ด้วยค่ะว่ามันจะฟูขึ้นได้อีกไหม แล้วก็อยากรู้ว่าใส่น้ำเย็นมันจะเย็นไหม <laughs> มันเย็นน่ะ แต่วันหน้าของเฟิร์นใส่ได้อีกนิดนึงนะคะเพราะว่าใส่น้ำไปเยอะแล้วตอนแรก ก็ภาชนะอันนี้นะคะพอเฟิร์นเล่นหิมะแล้วเนี่ยเฟิร์นจะไม่เอาไปทำอาหารแล้ว ก็คือเฟิร์นจะเก็บไว้แบบสำหรับเล่นหิมะเทียมโดยเฉพาะเลยค่ะ เทน้ำเย็นอีกหน่อยดีกว่า Let it go เอลซ่าเสกหิมะได้ค่ะ เย็นนิดๆอะค่ะเพราะใส่น้ำเย็นแล้ว ระวังหกด้วย เนี่ยค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้คนเอาแบบถ้วยผสมใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ หิมะเทียมของเรา เหมือนเกล็ดหิมะมากๆเลย เดี๋ยวเฟิร์นจะไปเล่นเซตทำสไลม์แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเฟิร์นหาฝามาปิดก่อนนะคะ เก็บปิดเก็บเอาไว้เล่นได้ พอเล่นเสร็จแล้วเพื่อนๆต้องล้างมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบมีเกล็ดๆน้อยๆหน่อยใหญ่ ติดอยู่ ฟ้ามาแล้ว เป็นยาน ยู เอฟ โอ เลยค่ะ อันนี้คือ เฟิร์นมันไม่ใช่ฝาแล้วค่ะ ความจริงไอตัวนี้มันคือ <laughs> กล่องเค้กค่ะ เพื่อนๆดูก็น่าจะรู้นะเนี่ยกล่องเค้กแต่เฟิร์นเอากลับหัวค่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีภาชนะใส่คนอันนี้นะคะ ที่มันใหญ่ๆมันก็เลยกล่องเค้กมาเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นไปเล่นเซตทำสไลม์ก่อนนะคะ ล้างมือก่อน